สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่ 3 เอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุด และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ทุกท่านคะเราจะพูดถึงเรื่องของดาวราหูย้ายนะคะ และการที่ดาวราหูย้ายครั้งนี้จะส่งผลเสียกับท่านด้านใดบ้าง ผลดีด้านใดมารับฟังเพื่อเตรียมตัวรับมือกันเลยค่ะ แต่บอกล่วงหน้านะคะว่า ท่านจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น จะดีมากหรือน้อยก็ต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด การที่เราทราบทิศทางดวงล่วงหน้า เรามักจะได้ประโยชน์ มีทางแก้ทางออก และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะมีสติมากขึ้นนั่นเองค่ะ เอาล่ะ มาฟังกันเลยนะคะว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ดาวราหูย้ายสัญญาณเริ่มมาหรือยัง เพราะว่าก่อนที่ดาวใหญ่จะย้ายมักจะส่งสัญญาณให้เราได้รับรู้เสมอ ดาวราหูย้ายในวันที่ 5 พฤษภาคม ซึ่งก็อีกไม่นานนี้เองนะคะ 5 พฤษภาคม ปี 68 ยาวไปจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2569 นะคะ ปีครึ่งกันเลยทีเดียวของการย้ายรอบนี้ และการย้ายของดาวราหูรอบนี้จะนำผลประโยชน์มาให้กับท่านเต็มๆเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะท่านใดที่หมั่นทำคุณงามความดี อยู่ห่างความชั่วละเว้นการทำชั่ว ไม่คิดร้ายกับใครนะคะ เรียกได้ว่าขยันกตัญญู ตั้งใจทำมาหากิน ซื่อสัตย์ต่องาน ท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต จากที่แย่ๆจะพลิกฟื้นกลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง บางท่านตั้งตัวได้เลย จากที่ชีวิตติดลบ เริ่มหายใจหายคอได้โล่งขึ้นนะคะ บางท่านก็เหมือนได้ชีวิตใหม่กันเลยทีเดียวค่ะ ท่านจะได้สัมผัสกับอะไรใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆก็จะเข้ามาหา เกิดความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากที่ไม่มีลูกน้องบริวาร ท่านก็จะกลายเป็นคนที่มีลูกน้องบริวาร หรือจากที่ท่านมีลูกน้องบริวารอยู่แล้ว ลูกน้องบริวารของท่านก็จะเพิ่มขึ้น สำหรับท่านใดที่ทำงานประจำศัตรูหรือว่าคนที่ท่านไม่ชอบหน้าบางคนจะหายไปนะคะ เรียกได้ว่าโอ้ โล่งอกนะ ท่านจะได้ร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆ หรือหัวหน้างานคนใหม่ หรือท่านนั่นล่ะค่ะ จะได้ขึ้นไปเป็นหัวหน้างานนะคะ จะมีลูกน้องบริวารอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ท่านใดที่รอการโยกย้าย เช่นอาจจะย้ายจากอีกที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่ง ย้ายจากอีกสาขาหนึ่งไปอยู่อีกสาขาหนึ่ง หากรับราชการก็กำลังรอการย้ายกลับภูมิลำเนาไปประจำหน่วยงานใกล้บ้าน ท่านจะมีจังหวะและโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้ย้ายนะคะ ตามที่ท่านนั้นได้ตั้งใจเอาไว้หรือว่าบางท่านก็รอจังหวะจะลาออกจากงานประจำแล้วล่ะ เพื่อมาเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าทำอาชีพที่ท่านอยากทำมานานท่านก็จะได้ทำเพราะว่าท่านดวงเปลี่ยนแบบเปลี่ยนไปเลย ได้เริ่มต้นใหม่กับการเป็นนายของตัวเองนะคะ ได้ทำอาชีพที่อยากทำโดยที่ไม่เกี่ยวกับเส้นทางเดิมๆที่ท่านนั้นเคยทำเลยทีเดียวค่ะ เป็นการเริ่มต้นเป็นนายของตัวเอง แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะ ดวงมีสองมุม ถ้าท่านดวงดีก็จะดีจริงๆ ใช้คำว่าลืมตาอ้าปากได้เลยนะคะ แต่หากท่านพื้นฐานดวงไม่ดีก็มักจะเจอแต่ปัญหา แต่ว่าในเมื่อเรารู้ดวงล่วงหน้าเราย่อมมีทางแก้รับมือได้ บางสถานการณ์แก้ไขได้จากต้องแย่มากๆกลับแย่แค่นิดเดียว เพราะว่าดวงก็จะขึ้นอยู่กับผลกรรมในอดีตของเราด้วยนะคะ ฟังแล้วไม่ต้องวิตกกังวลใจนะคะ เพราะสิงห์ก็คือสิงห์และหากท่านนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ และไม่ได้ตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดก็ตาม มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น อีกไม่นานท่านจะเกิดความมั่นคง คนที่เกี่ยวข้องกับงานคู่ครองคนรัก คู่ค้าคู่สัญญาหรือว่าหุ้นส่วนธุรกิจจะให้การช่วยเหลือ หากที่ผ่านมามีเรื่องที่ค้างคาใจ อยากคุยอยากปรับความเข้าใจกับบุคคลเหล่านี้ ให้รีบทำนะคะ เพราะปีครึ่งถ้าท่านและบุคคลเหล่านี้นะคะ ถ้าท่านและเขาเข้าใจกันดี เขาจะนำความสำเร็จมาให้ หากอยู่ในช่วงต้องคือพูดง่ายๆต่อสู้คดีความท่านก็จะชนะประโยชน์ที่ท่านจะได้รับก็มักจะตกมาที่ตัวท่านมากกว่าไม่เสียเปรียบ ใครที่คิดจะเป็นศัตรูกับท่าน เขาคิดผิดค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ท่านดวงแข็ง คนที่คิดร้าย คนที่คิดจะทำลายท่าน บางครั้งกลับนำผลประโยชน์มาให้ท่าน เช่นท่านเป็นพ่อค้าแม่ขายใช่ไหมคะ ขายอาหารนะ เจอคู่แข่งกลั่นแกล้ง ให้ท่านนั้นเจอ คือพูดง่ายๆ เจอคู่แข่งกลั่นแกล้ง ทำให้คนมองท่านเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ขายสินค้าไม่มีคุณภาพ ทั้งๆที่ตัวท่านนะคะ เป็นคนที่คือพูดง่ายๆ ใส่ใจ นะคะ เป็นคนที่มักจะนำใส่ใจลูกค้าดูแลลูกค้า take care ลูกค้านำของดีๆสู่มือผู้บริโภค ผ่านการตรวจสอบได้มาตรฐานแล้ว เขาเห็นท่านขายดีกว่าเขาใส่ร้าย ท่านโดนทัวร์ลงคนตำหนิ ลูกค้าก็หายหน้าหายตาไป แต่ด้วยความดีความซื่อสัตย์ พอท่านพิสูจน์ความจริงได้ ลูกค้าจะกลับมาและเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า3เท่า มีชื่อเสียงจาก ร้านกลางๆ กลายเป็นร้านใหญ่โตประมาณนี้ ที่พูดมาทั้งหมดก็เพื่อจะบอกท่านว่า หากท่านขยันทำดี ไม่ว่าท่านทำงานอะไรก็ตามหรืออาชีพอะไรก็ตาม สิ่งที่ท่านทำคนจะมองเห็น ท่านจะดีขึ้นศัตรูจะแพ้ภัย หากมีคู่ครองก็จะคอยช่วยเหลือแต่ให้ท่านระมัดระวังจะทะเลาะกันเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกัน เพราะตัวท่านเองก็อย่าดื้อนะคะ อย่าดื้อ ตัวท่านเองอย่าดื้อ ให้ฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคนรักหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หุ้นส่วน เพราะท่านเชื่อมั่นในตัวเองมากจนเกินไป ดื้อ ใช้คำว่าดื้อ ระวังความดื้อจะทำให้ท่านพลาด การตัดสินใจก็อย่าด่วนตัดสินใจ คิดให้รอบคอบ หากเรื่องไหนที่สำคัญมากๆ ให้หาคนช่วยคิดช่วยตัดสินใจ ถ้าตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม เริ่มทำได้เลยนะคะ เริ่มไปเลยค่ะ ค่อยๆทำ ค่อยๆเริ่ม ท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ค้าขาย กับชาวต่างชาติ ทำงานกับชาวต่างชาติ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆนะคะ ทำงานแก้ไขกับ ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขกับปัญหาก็จะโดดเด่น และที่สำคัญนะคะ หากมีปัญหา พอท่านแก้ไขกับปัญหาเสร็จ ปัญหานั้นกลับนำผลประโยชน์มาให้กับท่านเป็นเท่าทวีคูณ และที่สำคัญ การที่มีคนคอยช่วยเหลือท่านบางครั้งนะคะ อาจจะต้องสูญเสียผลประโยชน์บางอย่างไปบ้าง แต่ไม่เสียมาก ถือว่าคุ้มค่ากับที่ท่านได้แน่นอนค่ะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่น ลูกค้านิยมชมชอบเขาจะเข้ามาหาท่านค่อนข้างเยอะ และจะเป็นการบอกกันปากต่อปาก หรือว่าท่านจะโด่งดังจากโลกโซเชียลออนไลน์ และท่านจะเป็นคนที่รู้ทันเท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของคนอื่น ใครมาดีหรือไม่ดี ท่านจะสัมผัสได้ และสิ่งนี้จะเป็นเกราะคอยคุ้มกันท่าน หัวไว ฉลาด หลักแหลม อย่าคิดร้ายกับคนอื่นนะคะ อย่าทำ การทำงานจะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ เพราะหากท่านนะคะ เพราะหากท่านนั้นจะเสียหายก็เกิดจากการกระทำของตัวท่านเองนะคะ ดาวราหูย้ายรอบนี้ คนโสดท่านมีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจ และจะเป็นคนที่เพียบพร้อมจริงๆนะคะ เพียบพร้อมในรูปแบบใด หลายด้าน แต่เขาจะเพียบพร้อมและเป็นคนที่มาจากทางไกล อาจจะมาจากโลกโซเชียลออนไลน์ หรือว่าต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ บางท่านจะมีการตัดสินใจ แต่งงานแบบปุบปับฉับพลันนะคะ มีดวงคือพูดได้ง่าย จะมีคำว่าปุบปับฉับพลันสำหรับคนโสดนะคะ คนมีคู่หากที่ผ่านมาทะเลาะกันบ่อย ช่วงนี้ให้ท่านประคับประคองให้ดีๆนะคะ พยายามปรับความเข้าใจหรือว่าคุยกันให้รู้เรื่อง แต่ถ้าหากพูดคุยกันไม่รู้เรื่องจริงๆก็ ชีวิตของท่านก็ถึงขั้นที่ว่าต่างคนต่างไปนะคะสองเรื่องเด่นที่จะเกิดขึ้นกับท่าน 1 ปีครึ่ง 1 งานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและมีข่าวดี การเงินขยับดีแน่นอนค่ะ บางท่านนะคะมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น จะทำอะไรอย่าประมาทก็พอ ให้มีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่าใจร้อนวู่วาม อย่าทำอะไรตามใจตัวเอง 2. มิตรสหายคนรอบข้าง จะนำความสำเร็จมาให้ท่าน แต่ว่าให้ท่านระมัดระวังความขัดแย้งซึ่งเกิดจากความเข้าใจผิด ฉะนั้นท่านจะต้องซื่อสัตย์ทำดีรักเดียวใจเดียว อย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรัก ระวังเพศตรงข้ามจะทำท่านเดือดร้อนนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ทุกท่าน โชคดีมีความสุข ขอให้ท่านนั้นเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านนั้นกำลังทำอยู่นะคะ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขได้รับแต่สิ่งดีๆ ได้รับผลประโยชน์ที่เกิดจากการที่ดาวราหูย้ายครั้งนี้เต็มที่ได้รับมากกว่าคนอื่น สวัสดีค่ะ